สวัสดีครับ อาจารย์คิโหรธรรมมาแล้วครับผม และคลิปนี้นะครับเราจะทำการเจาะลึกชะตาลัคนาราศีประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มาดูกันว่าเกณฑ์ชะตาลัคนาราศีของท่านณเดือนนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไร เพื่อที่จะเอาไปวางแผนในการใช้ชีวิตให้มีประสิทธิภาพนะครับผม และคลิปนี้นะครับเราจะทำการเจาะลึกชะตาลัคนาราศีตุลประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สำหรับท่านที่ทราบแล้วนะครับว่าตนเองเกิดอยู่ในลัคนาราศีตุล ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะครับ จะมีผลเต็มๆตรงๆกับท่านเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับผู้ที่ยังไม่ทราบครับว่าตนเองเกิดอยู่ในลัคนาราศีอะไร ก็ให้พิจารณาที่วันเกิดนะ หากท่านเกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคม จนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน นั่นหมายความว่าท่านมีความคล้ายคลึงกับชาวลัคนาราศีตุลเป็นอย่างมากครับ ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกัน และอีกวิธีหนึ่งนะครับ ทางอาจารย์คิโหรธรรมก็ได้จัดทำคลิป วิธีการเช็คลัคนาราศีแบบง่ายๆนะครับ ผ่านทางเว็บไซต์ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ตัวอย่างไว้ที่ช่องคำอธิบายด้านล่างนะครับ ท่านเพียงเอาวันเดือนปีเกิด เวลาเกิด จังหวัดที่เกิด เข้าไปคำนวณหาผลลัพธ์ตามตัวอย่างครับ แล้วค่อยย้อนกลับมาดูให้ตรงกับลัคนาราศีเกิดของท่าน เพื่อความแม่นยำสูงสุดแบบนี้ก็ได้นะครับผม เรามาเริ่มกันที่เรื่องทั่วไปนะครับ สำหรับชาวลัคนาตุลครับ หากเราสังเกตปัญหาที่มีมาอย่างต่อเนื่องเนี่ย โดยภาพรวมนั้นจะเป็นปัญหาของบุคคลท่านอื่นๆที่อยู่รายล้อมรอบกายของท่านนะครับ ซึ่งจะมีผลกระทบต่อตัวท่านเองเนี่ยโดยตรงนะ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะความกังวลในเรื่องของคู่รักคู่ครอง ความเป็นห่วงใยนะ ในเรื่องของสมาชิกในครัวเรือน ปัญหาจุกจิกจากสังคมที่อยู่รายล้อมรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นสังคมญาติพี่น้องเพื่อนฝูง หรือแม้กระทั่งสังคมบนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กก็ตามนะครับ ทุกคนที่อยู่รายล้อมรอบตัวของท่านครับ ต่างนำปัญหามาพึ่งพาตัวท่านนะ เพื่อให้ตัวท่านช่วยคิดช่วยแก้ไขในชั่วโมงนี้อยู่เป็นประจำนั่นเอง และอีกปัญหาหนึ่งครับที่มันจะพ่วงมาด้วยแทบทุกครั้งเนี่ยนะ มันก็คือว่าไอ้ปัญหาที่พวกเขาเอามาพึ่งพาเราเนี่ย บางอย่างมันไม่ได้จริงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย มันมีเรื่องที่ต้องปิดบังแอบแฝงอยู่ ทำให้การที่ตัวท่านไปช่วยเขาแก้ไขปัญหานั้นครับ มันมีความลึกลับซับซ้อน มันมีความยาก มันมีความยืดเยื้อคาราคาซัง ซึ่งมันไม่สำเร็จผลสักทีเดียวก็เป็นได้นะ ในจุดนี้ครับมันเป็นผลมาจากดาวราหูครับซึ่งไปลอยขวางตัวกับดาวพฤหัสบนภพเรือนปัตตนินะและยังได้ทำมุมเล็งกับลัคนาของท่านอยู่นั่นเองนะครับผมแต่ต้องบอกว่ามันเป็นเพียงปัญหาแบบจุกจิกจุกจิกนะที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องไม่ใช่ปัญหาใหญ่ร้ายแรงแต่อย่างใดนะครับเพียงแต่ไอ้ปัญหาจุกจิกเหล่านี้ครับมันก็ไปก่อกวนใจนะทำให้ท่านรู้สึกอ่อนอกอ่อนใจเพลียกายเพลียแรงอยู่เป็นประจำนั่นเองนะครับ อีกมุมหนึ่งครับเมื่อมาโฟกัสในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดาวศุกร์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนประจำตัวนะก็ได้โคจรเข้าสู่ภพเรือนลาภะหรือภพเรือนโชคลาภและความสำเร็จนะครับแน่นอนว่าตัวท่านจะมีโอกาสประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านคาดหวังไว้อย่างแน่นอนนะรวมถึงการมีโชคลาภในบางเรื่องครับที่จะเข้ามาสนับสนุนชีวิตของท่านณช่วงเวลานี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ นอกจากนั้นครับดาวศุกร์ยังมาโคจรเป็นคู่มิตรกับดาวอังคารนะครับซึ่งดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินและดาวเจ้าเรือนปัตตนินะซึ่งคู่นี้ครับเขาเป็นคู่มหาทรัพย์มหาเสน่ห์และทั้งสองดวงดาวครับเขาก็ไปอยู่บนภพเรือนโชคลาภและความสำเร็จส่งผลทำให้ตัวท่านครับมีเสน่ห์เมตตามหานิยมนะกับคู่รักคู่ครองและคนที่ท่านติดต่อประสานงานณช่วงเวลานี้เป็นอย่างมากนะครับซึ่งเสน่ห์ตัวนี้ครับนะมันสามารถเรียกทรัพย์เข้าสู่ตัวท่านได้เป็นอย่างดีนะครับท่านสามารถใช้เสน่ห์ตัวนี้เอาไปขอความช่วยเหลือนะรวมไปถึงมันจะมีโอกาสดีๆเข้ามานะมาจัดการมาแนะนำจากการส่งเสริมของคู่รักคู่ครองหรือคนที่ท่านติดต่อประสานงานณช่วงเวลาขณะนั้นก็เป็นได้นะครับ นอกจากนั้นครับในช่วงต้นเดือนเนี่ยดาวอังคารและดาวศุกร์ก็ยังอยู่ร่วมกับดาวพระเกตเนี่ยยาวไปถึงวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งดาวพระเกตครับจะทำหน้าที่เป็นตัวคูณเป็นตัวยกกำลังในเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยมเป็นทรัพย์เนี่ยสูงขึ้น สอง เท่า สาม เท่านะครับยิ่งเป็นการชี้ให้เห็นว่าการใช้เสน่ห์เมตตามหานิยมของท่านณช่วงเวลานี้เนี่ยจะสามารถเอาไปโกยทรัพย์ได้อย่างมากมายมหาศาลณช่วงเวลานี้เป็นอย่างมากนะครับ ดังนั้นครับท่านจึงควรเอาใจใส่ในเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยมของตัวเองให้ดีนะแต่งตัวให้ดูหล่อดูสวยคำพูดคำจาให้ไพเราะอ่อนหวานการวางตัวให้ประณีตให้เหมาะสมกับสิ่งที่ทำอยู่การช่วยเหลือบุคคลผู้อื่นก็จะเป็นที่มาของเสน่ห์ที่จะมัดใจคนที่อยู่รอบกายท่านนะครับและสามารถนำไปแสวงหาทรัพย์สินเงินทองได้อย่างมากมายมหาศาลแล้วแต่ตามที่ท่านถนัดกันเลยนะ ยาวไปถึงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะครับดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะและวินาศของชาวลัคนาตุลนะก็ได้โคจรมาอยู่ร่วมกับดาวศุกร์และดาวอังคารที่ที่ภพเรือนโชคลาภและความสำเร็จแห่งนี้ด้วยและดาวพุธครับก็ยังได้ตำแหน่งดีๆถึงสามตำแหน่งในวาระเดียวกันนั่นคือ ราชาโชค มหาจักร และอุจจาวิราชนะครับ การมาของดาวพุธในครั้งนี้ครับ มีทั้งเรื่องหนักๆเหนื่อยๆ เรื่องที่ดีเว่อร์ๆเนี่ยไปพร้อมๆกันนะ แต่ท้ายที่สุดแล้วครับ จะเป็นหนักในเรื่องที่ดีเว่อร์ๆซะมากกว่านะ <laughs> หากไม่มีเรื่องหนักๆเหนื่อยๆ มันก็จะไม่มีที่มาของเรื่องดีเว่อร์ๆนั่นเองนะครับ ไอ้เรื่องหนักๆที่ว่าเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการปะทะวาจาคารม แล้วก็เรื่องของทัศนคติที่ไม่ตรงกับผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพนับถือนะครับ ที่มันมีความเห็นแตกต่างกันออกไปนะ การวางแผนการร่วมงานการฟังข้อเสนอต่างๆเนี่ยอาจจะยากต่อการทำกิจกรรมร่วมกันณเวลานี้ก็เป็นได้นะครับ แต่เสน่ห์เมตตามหานิยมในตัวท่านเองเนี่ย เอ่อ คำพูดคำจาการวางตัวต่างๆ มันก็จะทำให้มีโอกาสได้แนะนำนะ แสดงตัวอย่างแสดงผลงานที่ทำให้ผู้ใหญ่สามารถคล้อยตามแนวความคิดของท่านในภายหลังก็เป็นได้นะครับ แล้วเมื่อเกิดการคล้อยตามในกระบวนการความคิดต่างๆเนี่ย ก็จะทำให้ตัวท่านก้าวเข้าสู่ความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งระดับนะ หลังจากนี้ครับผู้ใหญ่เขาก็จะมาชื่นชมมาสนับสนุนตัวท่านอยู่เป็นประจำกันเลยนะ ส่งผลทำให้ตัวท่านหยิบจับอะไรก็สะดวกราบรื่นเข้าถึงความสำเร็จได้อย่างที่คาดหวังได้เป็นอย่างดีนะครับ อีกปัญหาที่ตามมาณช่วงเวลานี้นะ ก็คือผลของดาวอังคารและดาวศุกร์และดาวพระเกตนั้น ก็ทำมุมเล็งกับดาวเสาร์ด้วย ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนะครับ เป็นไปได้ว่าผู้ใหญ่ที่เราพูดถึงเนี่ยก็อาจจะเป็น เอ่อ ผู้ใหญ่ที่อยู่ในครัวเรือนของท่านนะ หรือเป็นญาติพี่น้องของท่านก็เป็นได้นะครับ หรือจะเป็นลักษณะ เอ่อ ที่ท่านต้องไปลงทุนนะ ไปดูแลรักษาบ้านเรือนที่อยู่อาศัยและพัฒนาให้มันดูดีให้มันสวยงาม มีประสิทธิภาพในการอยู่อาศัยณช่วงเวลานี้ก็เป็นได้นะครับ ไปต่อกันที่เรื่องของการงานของชาวลัคนาตุลประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ สำหรับผู้ที่ทำงานประจำครับ เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ดาวพุธครับเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะและวินาศนะครับ ก็ได้โคจรเข้าสู่ภพเรือนหน้าที่การงาน ส่งผลทำให้ตัวท่านครับ ได้มีโอกาสได้รับมอบหมายงานใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ จากผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพนับถือนะครับหรือมีโอกาสเดินทางไปทำงานอย่างต่างที่ต่างถิ่นแดนไกลนะ และในขณะเดียวกันครับ ตัวท่านต้องใช้เวลาเกี่ยวกับเรื่องของจ็อบเสริมที่จะต้องทำควบคู่กันณเวลานี้ก็เป็นได้ หรือจะเป็นอีกส่วนหนึ่งครับ จะเป็นลักษณะที่ตัวท่านต้องใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการแก้ไขปัญหาลึกๆในด้านความสัมพันธ์เกี่ยวกับองค์กรการทำงานของท่านณช่วงเวลานี้ก็เป็นได้นะครับ หลังวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปครับ ดาวพระเกตุก็ได้โคจรมาอยู่ร่วมกับดาวพุธที่ภพเรือนหน้าที่การงานแห่งนี้นะครับ ก็จะส่งผลทำให้ตัวท่านครับ มีเรื่องที่จะต้องทำงานด่วนๆ แบบเร่งด่วนนะครับ หรือจะต้องเดินทางไปทำภารกิจในเรื่องของหน้าที่การงานอย่างต่างที่ต่างถิ่นแดนไกลนะครับ ซึ่งจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะด่วนมากๆนะ แต่ไอ้งานด่วนๆเหล่านี้ครับ หรือไอ้การเดินทางด่วนๆครั้งนี้เนี่ยกลับทำให้ท่านได้พบโอกาสดีๆเข้าสู่ตัวท่านได้แบบรวดเร็วทันใจก็เป็นได้เช่นกันนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมเป็นต้นไปครับ ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภและความสำเร็จนะ ก็ได้โคจรเข้าสู่ภพเรือนหน้าที่การงาน และได้ตำแหน่งเป็นถึงมหาจักรนะครับ ในจุดนี้ครับเป็นสิ่งที่ต่อเนื่องจากงานด่วนๆหรือการเดินทางด่วนๆ ทำให้ท่านต้องลุกขึ้นมาระดมพลังความคิดสติปัญญานะพลังสมองเริ่มต้นกระบวนการการทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ ด้วยการที่ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งเป็นถึงมหาจักรนั้น ตัวท่านต้องใช้ความพยายามกับสิ่งที่เข้ามาด่วนๆนี้มากขึ้นเป็นพิเศษนะ เพราะในขณะเดียวกันครับ นอกจากงานด่วนๆที่เข้ามานั้น ท่านยังจะต้องเอ่อทำงานเอ่อสิ่งเดิมๆที่ติดมาด้วยนะ รวมไปถึงดูแลจ็อบเสริมนะ แล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆนะช่วงเวลานี้ไปพร้อมๆกัน ถามว่าเจอหลายอย่างเข้ามาพร้อมกันแบบนี้มันเหนื่อยไหม แน่นอนมันเหนื่อยแน่ๆนะครับ แต่ว่ารับรองได้ว่าไอ้ผลลัพธ์ที่ได้กลับมานั้นมันดีกับตัวท่านเป็นอย่างมากนะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมเป็นต้นไปครับ ดาวพุธได้ออกจากภพเรือนหน้าที่การงาน ปล่อยให้ดาวพระเกตุและดาวอาทิตย์ครับอยู่ตามลำพังบนภพเรือนหน้าที่การงาน ตัวท่านก็เริ่มเห็นความสำเร็จจากงานด่วนๆที่เข้ามาในชั่วโมงนี้นะครับ และก็ทำให้เอ่อตัวท่านเนี่ยกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะในองค์กรการทำงานของท่าน เกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาในเรื่องของหน้าที่การงานที่ท่านทำอยู่นะครับ และเจ้าชื่อเสียงตัวนี้ครับก็สามารถทำให้ท่านวิ่งเข้าสู่ความเจริญ ความเติบโต ความรุ่งเรืองในหน้าที่การงานของท่านได้อย่างรวดเร็วอีกเช่นกันนะครับ ไปต่อกันที่เรื่องของการเงินของชาวลัคนาตุลประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ดาวอังคารครับเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาตุลก็ได้โคจรไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ซึ่งเป็นคู่มิตรคู่มหาเสน่ห์คู่มหาทรัพย์นะครับ อยู่ในภพเรือนโชคลาภและความสำเร็จนะ แน่นอนว่าในจุดนี้ครับจะทำให้ตัวท่านมีเสน่ห์เมตตามหานิยมครับ ที่สามารถเรียกเงินเรียกทรัพย์ในชั่วโมงนี้ได้มากมายเป็นพิเศษ ด้วยทรัพย์สินเงินทองในชั่วโมงนี้นะครับ ก็จะมีโอกาสเป็นไปได้ว่าตัวท่านจะได้รับการสนับสนุนการเงินหรือทรัพย์สินต่างๆเนี่ยจากคู่รักคู่ครองนะ เป็นเรื่องของการสนับสนุนการให้ของขวัญพิเศษ การมอบมรดกของขวัญที่มีค่าเข้าสู่ตัวท่านนะครับ และในขณะเดียวกันตัวท่านนั่นแหละที่สามารถใช้เสน่ห์เมตตามหานิยมตัวนี้เนี่ยเอาไปเรียกทรัพย์ในมุมต่างๆในที่ท่านถนัดนะ ในเรื่องของหน้าที่การงานหรือบางคนเอาไปประกอบธุรกิจค้าขายก็จะมีโอกาสได้ทรัพย์จากเสน่ห์เมตตามหานิยมในจุดนี้เนี่ยเยอะมากๆนั่นเอง ในขณะเดียวกันครับดาวอังคารและดาวศุกร์นั้นก็ได้ไปอยู่รวมตัวกับดาวพระเกตในช่วงต้นเดือนนะครับยาวไปถึงวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับดาวพระเกตจะเป็นตัวขยายผลนะทำหน้าที่เป็นตัวคูณเป็นตัวยกกำลังนะครับจากเดิมเสน่ห์เมตตามหานิยมของท่านครับช่วยทำให้แสวงหาทรัพย์ได้ดีอยู่แล้วประมาณนึงการที่มีดาวพระเกตมาอยู่ร่วมด้วยในครั้งนี้ก็จะทำให้ท่านได้พบกับโอกาสการแสวงหาทรัพย์ที่สูงขึ้นจากเดิมเป็นสองเท่าสามเท่านั่นเอง ในส่วนของรายจ่ายนั้นเป็นไปได้ว่าตัวท่านมีโอกาสที่ต้องใช้เงินครับหมดไปกับการดูแลบ้านเรือนที่อยู่อาศัยเอาไปซ่อมแซมเอาไปลงทุนเอาไปตกแต่งต่อเติมที่พักอาศัยนะครับให้มีความสะดวกสบายให้มีความสวยงามนะเพื่ออำนวยต่อความสะดวกในการอยู่อาศัยนะครับหรือจะเป็นลักษณะการใช้เงินเพื่อสนับสนุนบุตรหลานและสมาชิกในครัวเรือนนะให้มีการดำรงชีวิตความเป็นอยู่ ไปในทิศทางที่ดีนั่นเองนะซึ่งถือว่าเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายที่สามารถรับได้นะไม่สูงจนเกินไปนะครับ หลังวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมเป็นต้นไปครับตัวท่านอาจมีเหตุสูญเสียการเงินนะจากอุบัติเหตุหรือจากแรงปะทะนะครับมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางนะการดูแลรักษาสุขภาพผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพนับถืออยู่ประมาณหนึ่งนะครับแต่ค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ครับมันจะถูกตีกลับมากลายเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมที่ตัวท่านสามารถเอาไปแสวงหาทรัพย์ในมุมอื่นๆได้อีกเยอะแยะมากมายนะครับ ดังนั้นครับในเรื่องของรายรับและรายจ่ายนั้นนะถือว่ามีความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีนะครับมีรายจ่ายบ้างนะแต่เป็นปกติแหละแต่เรื่องของรายรับนั้นเรียกได้ว่ามาเฮงมาปังกันเป็นอย่างมากในเดือนกรกฎาคมนี้นั่นเองนะครับ ไปต่อกันที่เรื่องของโชคลาภนะครับซึ่งในเรื่องของโชคลาภนั้นครับแทบจะไม่ต่างอะไรกับเรื่องของการเงินเลยนะเรียกได้ว่าในเดือนนี้ครับโชคลาภทางด้านการเงินเนี่ยมาจัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับและต้องบอกว่าโชคลาภนั้นครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมาจากเสน่ห์เมตตามหานิยมในตัวของท่านนั่นเองนะทำตัวให้สวยให้หล่อเข้าไว้วางตัวให้ดีพูดจาให้ดีนะทำได้ดีมากเท่าไหร่โชคลาภจากมุมต่างๆก็ไหลเข้าสู่ตัวท่านได้มากเช่นนั้นนะครับอันดับแรกครับตัวท่านมีโอกาสได้รับโชคลาภจากคู่รักคู่ครองของท่านจะมาในรูปแบบของการแนะนำสิ่งดีๆโอกาสดีๆนะรวมถึงการมอบมรดกของขวัญแทนใจต่างๆมอบสู่ตัวท่านในชั่วโมงนี้ก็เป็นได้และตัวท่านก็สามารถเอาทรัพย์สินแล้วก็โอกาสเหล่านั้นครับเอาไปต่อยอดเอาไปประกอบวิชาชีพนะเป็นช่องทางในการแสวงหาทรัพย์ในรูปแบบที่ท่านถนัดได้อย่างดีมีประสิทธิภาพอีกด้วยนะครับ หากเป็นเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับก็ลองสังเกตตัวเลขที่เกี่ยวกับคู่รักคู่ครองของท่านหรือคนที่ท่านติดต่อประสานงานพูดคุยเป็นพิเศษในชั่วโมงนี้นะครับอ่าซ หรือจะเป็นลักษณะการไปซื้อลอตเตอรี่ร่วมกันนะแล้วแบ่งกันคนละใบสองใบก็มีโอกาสมีโชคลาภกับพวกเขาเหล่านั้น ในจุดนี้ก็เป็นได้เช่นกันนะครับ อันดับที่สองครับก็คือโชคลาภที่เกิดขึ้นจากตัวท่านเองนั่นแหละก็คือเสน่ห์เป็นทรัพย์อย่างที่กล่าวมาทั้งหมดนะครับหากเป็นเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับก็ลองสังเกตตัวเลขที่ปรากฏเกี่ยวข้องกับตัวเองนะไม่ว่าจะเป็นอายุเลขที่บ้านทะเบียนรถเอ้ยอะไรอย่างงี้หรือเรื่องของความฝันและก็ลางสังหรณ์ต่างๆอันนี้คือแซ่บที่สุดนะท่านสามารถเอาไปตีความเป็นตัวเลขโชคลาภเอาไว้เสี่ยงโชคเอาไว้เสี่ยงดวงก็มีโอกาสได้โชคลาภทางด้านการเงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในมุมนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ เงื่อนไขหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภครับของชาวลัคนาตุลในเดือนกรกฎาคมนี้นะก็จะเป็นเรื่องของดาวพระเกตครับที่โคจรมาอยู่ร่วมกับดาวอังคารและดาวศุกร์นะซึ่งดาวพระเกตครับนอกจากจะเป็นตัวคูณเป็นตัวยกกำลังในเรื่องของโชคลาภให้สูงขึ้นแล้วเนี่ยดาวพระเกตมักจะมีเงื่อนไขก่อนที่จะให้โชคลาภเสมอนะนั่นก็คือเรื่องของการปฏิบัติธรรมนะครับสำหรับชาวลัคนาตุลครับให้เน้นเรื่องของการพาคู่รักคู่ครองและสมาชิกในครัวเรือนของท่านเนี่ยหรือคนที่ท่านติดต่อพูดคุยเนี่ยไป ทำบุญร่วมกันอยู่เป็นประจำนะและเดือนนี้ครับท่านควรได้มีโอกาสได้ถวายผ้าไตรจีวรนะอังสะหรือสบงให้กับพระภิกษุสงฆ์ที่ท่านเคารพนับถือนะครับยิ่งจะส่งเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมทำให้ตัวท่านมีกำลังโชคลาภสูงขึ้นเป็นสองเท่าสามเท่านั่นเอง ไปต่อกันที่เรื่องของความรักของชาวลัคนาตุลประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วครับการที่ดาวราหูกับดาวพฤหัสมาลอยขวางตัวเป็นคู่อริกันนั้นบนภพเรือนแห่งความรักแน่นอนว่าในเรื่องของความรักมันมีเรื่องติดติดขัดขัดต่างๆนานามากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะต้องอาศัยอยู่ไกลกันนะเพราะต่างคนต่างไปทำภารกิจอย่างต่างที่ต่างถิ่นนะครับหรือแม้กระทั่งอยู่บ้านเดียวกันอยู่ใกล้กันก็ตามแต่หัวใจมันดันไกลกันซะงั้นนะการพูดคุยการสนทนามันไม่ค่อยราบรื่นสะดวกเหมือนเดิมสักเท่าไหร่นะครับแต่มันก็ไม่ได้แปลว่าเกลียดกันนะเพียงแต่ว่าชั่วโมงนี้ครับนะต่างคนต่างมีภารกิจในเรื่องของการดำรงชีวิตที่แตกต่างกันออกไปนะครับอย่างไรครับก็ต้องคอยดูแลเป็นเบื้องหลังให้ซึ่งกันและกันด้วยนะถึงจะสามารถครองคู่กันไปต่อได้เป็นอย่างดีนะครับการที่ต่างคนต่างไม่มีเวลาให้ซึ่งกันและกันณเวลานี้เนี่ยมันกลับกลายเป็นผลดีในอนาคตนะเพราะจะกลายเป็นที่มาของการทำให้ท่านน่ะได้มีทรัพย์สินเงินทองสามารถยกระดับเศรษฐกิจเพื่อที่จะเอามาพัฒนาชีวิตรักชีวิตคู่ของท่านในอนาคตอันใกล้นี้นั่นเอง และนอกจากนั้นครับมันก็จะเป็นลักษณะปัญหาจุกจิกเล็กๆน้อยๆนะอย่างเช่นเรื่องของบ้านเรือนที่อยู่อาศัยมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่จะต้องแยกกันอยู่ชั่วคราวหรือจะต้องเอ่อไปต่อเติมนะหรือจะต้องเป็นปัญหาเรื่องของค่าใช้จ่ายของบุตรและบริวารที่อยู่ในครัวเรือนของท่านนะครับมองปัญหามองมันเป็นปัญหามันก็คือปัญหาแหละแต่ถ้ามองให้ดีปัญหาเหล่านี้ครับมันจะเป็นจุดเชื่อมความสัมพันธ์ให้กับตัวท่านและคู่รักคู่ครองได้มีโอกาสพูดคุยและมีโอกาสได้แก้ไขปัญหาร่วมกันนะนำพามาซึ่งความเข้าอกเข้าใจในซึ่งกันและกันและก็จะนำพาชีวิตคู่ไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้เป็นอย่างดีในอนาคตอันใกล้นี้นั่นเอง สำหรับคนโสดครับที่พบเรือนปุตตะนะคำว่าปุตตะในหัวข้อนี้จะหมายถึงคนใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตนะครับโดยในปัจจุบันนี้ครับดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุนะมาสถิตอยู่ที่ภพเรือนปุตตะเป็นระยะเวลาอันยาวนานนะครับในจุดนี้ก็จะส่งผลทำให้ตัวท่านเนี่ยได้มีโอกาสได้พบปะกับบุคคลหน้าใหม่ๆนะจากการแนะนำของสมาชิกในครัวเรือนหรือจะเป็นการพบปะบุคคลหน้าใหม่ๆในละแวกที่อยู่อาศัยของท่านก็เป็นได้นะครับซึ่งจะมีโอกาสได้พูดคุยทำความรู้จักศึกษาซึ่งกันและกันอยู่ประมาณหนึ่งแต่ก็ยังไม่ชัดเจนถึงขั้นสละโสดนะหรือเข้ามาในชีวิตร่วมกันณเวลานี้เนี่ยเพราะว่าต่างคนต่างต้องใช้เวลาส่วนใหญ่ครับหมดไปกับ เขาเรียกอะไรการดูแลชีวิตส่วนตัวเนาะเรื่องของหน้าที่การงานเรื่องของการเงินจึงไม่ค่อยมีเวลาเอามาพบปะพูดคุยหรือให้ความสำคัญกับเรื่องของความรักมากนักอย่างดีก็เป็นช่วงเวลาได้ศึกษาได้พูดคุยพอแก้เหงานะทำให้รู้สึกหัวใจพองโตณบางช่วงเวลาเท่านั้นเองนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะกับการทำนายทายทักโชคชะตาลัคนาราศีของท่านนะครับอ่ะเป็นอย่างไรกันบ้างก็มาแสดงความคิดเห็นกันได้นะอ่ะโอเคครับและก่อนจากกันไปนะด้วยการที่อาจารย์คิโหรธรรมครับเกิดมามีดวงเป็นจัตุสไดก็คือมีวาจาเป็นทรัพย์นะครับก็ขอรำลึกถึงบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำมานะขออวยพรนะให้ท่านผู้ชมครับจงมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะคิดสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกประการนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลากลับไปก่อนนะแล้วก็เดือนหน้ามีอะไรเด็ดๆดีๆก็คอยติดตามรับชมกันด้วยนะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจนะช่วยกันกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์คิโหรธรรมด้วยนะครับ สวัสดีครับ